สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อีสานบ้านเฮา มีน้ำใจ ถึงสิแล้งสิแห้งก็มีน้ำใจมากินข้าวน้ำกินปลาน้ำกันเนาะลูกเด้อ มากินป่นปลาน้ำกันแซ่บๆเด้อ
มันฮ้อนแต่เนาะน้ำนี่นะโอ้ยนะ โทษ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 
บรรยากาศแบบบ้านๆแท้ๆ
ครับ
ทักทายคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรและเพื่อนร่วมโคจรของผม นี่
โกศินทร์ครับคนเดิมครับ
ซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับคุณผู้ชมพาผมไปสัมผัสกับน้ำจิตน้ำใจของคนอีสานแบบแท้ๆเลยทีเดียวอากาศมันจะร้อนยังไงก็ตามความมีน้ำใจของคนอีสานนี่มันประทับอยู่ในหัวใจผมเหลือเกิน
อาทิตย์นี้นะครับผมอยากจะพาพี่จ๊อบไปเจอเพื่อนคนหนึ่ง
มีเพื่อนด้วย
มีเพื่อนด้วย
อยู่ที่อีสานนี่แหละ
ที่พนมไพรผมจะพาพี่จ๊อบไปชมอีสานเฟสติวัลครับผม
โอ้โห คุณผู้ชมครับอีสานเฟสติวัลและขณะนี้พามาที่
น้องฮีครับ
อ้าว ก็ทำไมไม่พาไปพนมไพรเลยล่ะครับที่นี่มันมีอะไรดีอะไรน่าสนใจทำไมต้องแวะมาดูด้วยครับ
มันมี ทองคำขาวของภาคอีสาน
โอ้โห
ล้ำมันล้ำค่า
ทองคำขาวของอีสานทองคำขาวที่ว่านี้มันคืออะไรพาผมไปสัมผัสสักนิดหนึ่ง
ไปเลยครับ ได้แล้วครับพี่จ๊อบ ทองคำขาว เฮ้ยลองชิมชิมชิมดู
คุ้นไงมั้ง ลองดู ทัดเลย
เป็นไงบ้างครับพี่จ๊อบ
ต่อแป๊บนึง นี่ดีกว่าฝั่งนี้ดีกว่า แป๊บนึง ชัดเป๊ะ ทองคำขาวเลยเรา เกลือ นี่มันเกลือ เกลือสินเทา
ครับผมเกลือพวกนี้
อ่ะ
มันทำรายได้ทำอาชีพแล้วผืนดินที่เนี่ยมันมีค่าดังทองคำเขาเลยเปรียบเกลือที่เนี่ยเหมือนทองคำขาวเพราะให้สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนที่อยู่ที่นี่
มันเป็นคำเปรียบเปรยอีสานเราเนี่ยนะคือเกลือเราหายากเราอยู่ห่างทะเลถูกต้องไหมฮะ
อ่า ครับ
มนุษย์จำเป็นต้องใช้เกลือ
ทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นในพื้นที่บริเวณนี้ตั้งแต่อดีตกาลมาเป็นแหล่งที่เรียกว่าคนต้องมาแสวงหาและต้องบอกนิดนึงว่าเกลือที่ภาคอีสานเราที่โดดเด่นและก็โด่งดังมากๆก็คือที่นี่
ครับ
และก็อีกที่หนึ่งก็คือที่หนองหานจังหวัดอุดรธานีแต่ กรรมวิธีในการทำเกลือไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกัน
อย่างที่นู่นเนี่ยเขาเป็นนาเกลือเลย
อ่า
แต่ของเราเนี่ยเอามาต้มแบบนี้
นี่คือทรัพย์ในดินผืนนี้ผมอยากจะบอกว่านอกเหนือจากที่นี่นะฮะยังมีสิ่งมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพาพี่จ๊อบและท่านผู้ชมไปดูครับผม
โอ้นี่เป็นความภาคภูมิใจของคนอีสานเหมือนกันโกศินทร์นำเลยมีอะไรน่าสนใจเชิญครับ
ครับ ไปชมกันครับ
ลาเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยละน้อ
พี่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 
อันไหน โอ้โหเดี๋ยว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 
พี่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  ครับ
ที่เร่งพามาดูบอกว่าต้องมาแวะมาแวะนี่คือสิ่งที่พาผมมาสัมผัส
ครับผม
นี่คือ
น้ำซางคก
ฮะ
เอาเป็นภาษากลางหน่อยเขาเรียกบ่อพันขัน
เรียกว่า นี่คือบ่อพันขัน
ครับผมคือความเชื่อของชาวบ้านนะครับเพราะว่าน้ำที่ในหลุมในบ่อเนี่ยฮะตักขึ้นมาจะตักเท่าไหร่จะตักเท่าไหร่ก็ไม่ลดสักทีจะเติมขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมเติมขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมแล้วน้ำที่ตรงนี้มันเป็นน้ำจืดนะครับพี่
จริงอะ
ทั้งๆที่เรามาเมื่อกี้เนี่ย ท้องที่เป็นทุ่งกว้างเป็นดินเค็มหมดเลยใช่ไหม
ดินเค็มเดี๋ยวคุณผู้ชมขอลองก่อนกินได้นะ
ได้ครับ เดี๋ยว
น้ำจืด
น้ำจืดครับ
ขึ้นอยู่ท่ามกลางดินเค็ม
ครับผมที่ผมบอกว่าเป็นมหัศจรรย์มหัศจรรย์ไหม
ก่อนได้ไหมอันดับแรก ข้างล่างเนี่ย มันก็ไม่ได้มีท่อมีอะไรลงไปข้างล่าง
ไม่มีไม่มี
มันก็ตันๆอยู่แค่นี้
ครับผม
ผมว่า ตักสัก สิบขันก็หมดแล้ว
สิบขัน
หมดแล้ว
มีคนประเมินผิดมาหลายคนแล้วนะครับ
ผมมั่นใจอ่ะคุณผู้ชมดูอ้าวตักโบ๊ะ
ไปเทตรงนู้นนะครับพี่
ไหน
นู่นต้นไม้ต้นนู้นครับท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นตาน้ำนะครับซึ่งเป็นน้ำจืดที่โผล่ขึ้นมาในบริเวณที่เป็นพื้นที่ดินเค็มนะครับผมตอนนี้พี่จ๊อบเขาอยากจะทดสอบอยากจะลองว่าเขาจะตักออกแล้วมันจะแห้งแล้วกลับมาเหมือนเดิมไหม
หายไปขนาดนี้แล้ว อ่ะเดี๋ยวมารอดู มาไหมอ่ะ อ่ะ อ่ะที่อ่ะมา
อย่างนี้มันยังเห็นไม่ชัดครับพี่จ๊อบ
ต้องตัก
ตักเพิ่มครับ
เป็นจังใดเอาเอาเป็นจังใด
อันนี้เชื่อแล้วครับคุณผู้ชมดูสิครับว่าตักไปยังไงเดินกี่เที่ยวยังไงขึ้นมาเหมือนเดิมทุกประการคือมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือความแห้งแล้งทั้งหมดแต่ว่าน้ำที่นี่ไม่มีเหือดแห้งไปตามความแห้งแล้งของอากาศเลยทีเดียว อันนี้ต้องยอมเขามากๆทีเดียวบ่อพันขันเขาสุดยอดมากแต่สิ่งที่กำลังจะแยกคือหัวใจของผม
หัวใจผมว่าง
มันไม่ว่างอะไรตอนนี้มันเหนื่อยมากเลยทีเดียวเดินกันขนาดนี้คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องราวของหัวใจแล้วก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากครับเป็นเรื่องราวที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับอาการผิดปกติของหัวใจมันเป็นอย่างไรกันบ้างขอเชิญพบกับที่ปรึกษาทางด้านการโคจรครับ
สวัสดีค่ะ คุณจ๊อบและคุณโกศินทร์สำหรับใครที่มีอาการหน้ามืดวิงเวียนใจสั่น อาจมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ คือโรคหัวใจชนิดหนึ่งที่มีการเต้นของหัวใจผิดปกติ ส่วนใหญ่แล้วจะพบในผู้สูงอายุ ซึ่งมีการนำของกระแสไฟฟ้าหัวใจเริ่มเสื่อมตามวัย ส่วนสาเหตุของโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะมีได้หลายสาเหตุ ปัจจัยภายนอก เช่น การได้รับคาเฟอีนในขนาดที่มากไป ส่วนปัจจัยภายใน เช่น รูปร่างของหัวใจผิดปกติ โรคพันธุกรรมบางโรค ฮอร์โมนในร่างกายผิดปกติ เกลือแร่บางตัวในร่างกายขาดความสมดุล ส่วนอาการอาจมีได้ตั้งแต่ใจสั่น หน้ามืดเป็นลมหมดสติ หรือว่ามีอาการหัวใจวาย หรือเสียชีวิตเฉียบพลัน ในกรณีที่มีอาการค่อนข้างรุนแรง ส่วนการรักษาโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ อันดับแรกต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นจากภายนอกอย่างที่กล่าวไปข้างต้น นอกจากนั้นก็ยังมีการรักษาด้วยยา ซึ่งถ้าการรักษาด้วยยายังไม่ได้ผล เราก็จะมีการรักษาด้วยการจี้ไฟฟ้าหัวใจ และการใช้เครื่องมือช่วยการทำงานของหัวใจในการรักษาคนไข้กลุ่มนี้ค่ะ สุดท้ายนี้หมอแนะนำว่าควรรีบมาปรึกษาแพทย์ เพื่อจะได้ทำการสืบค้นและรักษาต่อไปนะคะ
สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอยากสอบถามที่ปรึกษาทางด้านการโคจร สามารถส่งเรื่องราวมาได้ตามที่อยู่นี้เลยนะครับ
สนับสนุนการโคจรโดย ศูนย์กระดูกและข้อเวชศาสตร์การกีฬา โรงพยาบาลสมิติเวชบริการครบวงจรเพื่อสมรรถภาพสูงสุด ทุกเส้นทางอนาคตอยู่ที่คุณนำทาง All New Suzuki Ertiga
Suzuki Way of Life.
สนับสนุนการโคจรโดย ยาดมเพปเปอร์มินต์ฟิลยาดมแก้วิงเวียนแก้คัดจมูก สีเบเยอร์ โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น จังหวัดร้อยเอ็ดโทร ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ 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 ถึง แปด
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดร้อยเอ็ดหลังจากที่คุณโกศินทร์ได้พาผมไปสัมผัสกับความมหัศจรรย์ที่อำเภอหนองฮีกันแล้วตอนนี้คุณโกศินทร์ก็ได้พาผมเดินทางไปพบกับเพื่อนเก่าซึ่งมีชื่อว่าคุณปูที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมกับกิจกรรมที่เขาเรียกว่าเป็นอีสานเฟสติวัลจะยิ่งใหญ่และน่าสนใจขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
นี่คือ festival พี่
คนเห็นคนยืนหว่านแหกันทั่วไปเป็น festival ยังไง
นี่คือ festival การหว่านแหของที่นี่
หว่านแหได้ปลาอย่างนี้เลยทีเดียวโอ้โหคุณผู้ชมขึ้นมาแล้วใหญ่มากนี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลาจีนครับ
ปลาจีนน้ำหนักประมาณอะไรเนี่ย
ประมาณห้ากิโลครับ
ห้ากิโลคุณผู้ชมได้ปลาจีนมาแบบนี้เลยทีเดียวนี่มันคือสิ่งชี้วัดที่เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ภายในหมู่บ้านของเราเลยทีเดียวกติกาถ้าผมอยากจะลงไปหว่านแหแบบชาวบ้านเขาแบบนี้
อุดมสมบูรณ์ ใช่ครับ
ต้องมีเสียค่าบัตรครับ
แล้วมีบัตรเข้าชมด้วยนะ
อ๋อมีบัตรด้วย
มีมีขายบัตรด้วยครับ
จ่ายบัตรราคาเท่าไหร่ครับ
แหผืนละหนึ่งร้อยบาทครับ
ถ้าจะขึ้นไปยืนแบบนั้นจ่ายตังค์เพิ่มไหม
ขอบขอบขอบนี่
เพิ่มครับเป็นห้าสิบบาทครับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
บาท อ๋อ เพิ่มอีกห้าสิบบาทได้ขึ้นไปยืนบนแท่นเอาละเดินทางมาถึงทั้งที ลงซะหน่อยดีกว่า
ต้องลงกันหน่อย
โกศินทร์พร้อม
พร้อมครับ
ผมพร้อมแล้ว
ปูพร้อม
ปูพร้อม
พร้อมครับ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ชนีนิดนึงนี่สตาฟโค้ช เอาละครับจัดแจงเปลี่ยนชุดพร้อมลงหว่านแหจับปลากันแล้วแต่ตอนนี้เด็กถิ่นของผมนะสิครับนึกอยากจะทบทวนวิชาหว่านแหที่ห่างหายมานานเราไปดูกันสิครับว่าอดีตนักล่าปลาที่คุยนักคุยหนาวจะมีลีลาเป็นอย่างไร จะทดสอบ
อ่ะทดสอบก่อนขอปลาสักสิบโลก่อน
อ้าวเชิญเออ ได้ เดี๋ยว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 แหอยู่ไหน โอ้ตายแล้ว แม่คุณผู้ชมครับโอ้โหดูสิครับมืออาชีพอย่างคุณโกศินทร์ยังได้แค่นี้แม่แล้วมือสมัครเล่นอย่างผมจะเป็นยังไงไปดูลีลาของผมกันบ้างดีกว่าครับ เอา
ทำไมแม่ยกผมไม่เยอะเลย
เอาผมเริ่มมาแล้ว เย้ เย้ แหหาย อะไร
แม่นมากเลยครับโค้ช
จับปลาข้างในไม่จับตรงนี้
เอ้าผมนึกว่าปลา
โอ้ตายเลยเนี่ยนี่ฝีมือคุณเหรอเนี่ย
ฝีมือผม
ไม่จริงไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โห
เดิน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  no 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 no
โอ้ ย ไหนนะดิ
หนึ่ง สอง สาม
เขาได้กี่ตัวนะ ห้าตัว เดี๋ยวเดี๋ยวดูอันนี้บ้าง
หนึ่ง
อ่ะหนึ่งตัว ปล่อยดิปล่อย
เอาพี่นับต่อ
ปล่อยด้วย
อ่ะแล้วปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อย ได้กี่ตัว เรียกได้ว่าสนุกสนานสมกับเป็นอีสานเฟสติวัลจริงๆครับสำหรับการหว่านแหหาปลาที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งคุณปูเพื่อนของคุณโกศินทร์ก็เล่าให้ฟังอีกว่าภาพบรรยากาศแบบนี้สี่ปีมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแหม่เหมือนฟุตบอลโลกยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวซึ่งนั่นก็เพราะว่าที่นี่เป็นหนองน้ำอนุรักษ์ของชุมชนทุกคนในชุมชนช่วยกันดูแลไม่ปล่อยให้มาจับปลาโดยพลการซึ่งก็ไม่แปลกครับที่จะเห็นปลาตัวใหญ่ๆและมีจำนวนมากมายกันขนาดนี้นับเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์สนุกสนานและก่อให้เกิดความสามัคคีในชุมชนน่าชื่นชมกับกิจกรรมดีๆแบบนี้จริงๆล่ะครับและตอนนี้คุณเจฟฟรีย์ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเจฟฟรีย์พาท่านผู้ชมโคจรมาพบกับกิจกรรมดีๆ กับงาน เอส ซี จี Paper เปิดบ้านสู่ความยั่งยืน โดยจัดแสดงนวัตกรรมทั้งด้านขบวนการผลิต และก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม กิจกรรมแรกนะครับคือการเปิดศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองโรงพยาบาลบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี เพื่อให้ประชาชนได้ใช้บริการด้านสาธารณสุขอย่างทั่วถึง อีกกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมนั่นคือโครงการต้นแบบชุมชนในด้านการบำบัดน้ำเสียที่ชุมชนท่าน้ำชุกกระโดนจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อฟื้นฟูสภาพน้ำในแม่น้ำแม่กลอง
ถือว่าเป็นโครงการที่มีจุดเด่นอย่างมากเลยนะครับความสำเร็จมาจากไหนก็มาจากชุมชนที่เขารวมตัวขึ้นมาแล้วก็ทาง เอส ซี จี ก็เข้าไปสนับสนุนนะครับก็ใช้ธรรมชาติเนี่ยนะครับที่ทำให้สภาพน้ำดีขึ้น
โครงการดีๆเหล่านี้สะท้อนถึงการดำเนินธุรกิจของ เอส ซี จี ตลอด หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา ที่คำนึงถึงความสมดุลของการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคม และก็สิ่งแวดล้อมให้เติบโตไปพร้อมๆกัน เพื่อนำไปสู่ความยั่งยืนในอนาคตอีกด้วยครับ
สนับสนุนการโคจรโดย แตงโมทัวร์โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 คิดจะดื่มน้ำดื่มคริสตัล เราเข้าใจทุกการใช้จ่ายของคุณมีเหตุผลเสมอ บัตรกดเงินสดยูเมพลัส ชีวิตใช้ต่างเหตุผล
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องเมื่อสมุดโคจรร่วมกับไทยประกันชีวิตจัดกิจกรรม Healthy Rally Trip ครั้งที่ สอง ตอนท่องเที่ยวผจญภัยเชิงอนุรักษ์พิทักษ์สิ่งแวดล้อมบนเส้นทางกรุงเทพสระแก้วปราจีนบุรีที่เราจะได้สัมผัสกับฝูงผีเสื้อนานาชนิดและร่วมกิจกรรมสร้างฝายคืนชีวิตให้ผืนป่าที่อุทยานแห่งชาติปางสีดาตื่นเต้นเร้าใจกับกิจกรรม adventure มากมายพร้อมสนุกสนานกับแขกรับเชิญสุดพิเศษติดตามรายละเอียดการเข้าร่วมการเดินทางได้ที่ Facebook และเว็บไซต์ของสมุดโคจรสนับสนุนโดย กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้เรายังอยู่กันที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดหลังจากที่คุณโกศินทร์พาผมไปสัมผัสความสนุกสนานของอีสานเฟสติวัลกันแล้วตอนนี้ทั้งคุณโกศินทร์และคุณปู่ก็ยังสนุกสนานกันไม่เลิกครับพาผมไปย้อนวันวานลูกอีสานซึ่งเขาบอกว่าถ้าขาดกิจกรรมแบบนี้ไปเหมือนมาไม่ถึงถิ่นอีสานเลยแหละครับ บอกว่าได้ปลาแล้วก็จะพาทำให้กินยังไม่ได้กินเลยแล้วพาเดินผ่านมาเนี่ยเพื่อ
คือมันยังไม่ครบเลยครับ เมนูของเรามันยังไม่ครบ
โอ
มันยัง้มีเมนู special
ฮะ
special ถ้าขาดนี้ไปนะ หมดสีสันเลยในจานอาหารเมนูอาหารที่เราจะกินวันนี้
อันนี้เรียกอะไรคุณปู
อันนี้เรียกไม้แต้มครับ แต้มก็คือติด
ไม้แต้มไม้ติด
ครับ
เอาไปจับตัวอะไร
อยู่นี่
อ้าวโอ้จักรจันทร์
จักจัน
โอ้ คือเอาไม้แต้มเนี่ยไปหาจักรจันทร์
ใช่
เอาก็มีแล้วจะไปทำไมอ่ะ
แต่มันไม่พอ
อ๋อก็เลยเอาอุปกรณ์มาพาเข้าทุ่งมาหาจักรจันทร์
ใช่ครับมันไม่ได้มีแค่ไม้นะครับพี่
มาดูใกล้ๆมีอะไรบ้าง
ตรงปลายไม้เนี่ยเราจะมียางยางทำมาจากอะไรครับผม
ได้มาจากน้ำยางที่จากต้นไม้
ต้นไม้
ต้นข่อยมั่งต้นขนุนมั่ง
อะไรที่เป็นยางเอามาหมด
ที่เป็นยางที่เป็นน้ำยาง
อ่า
แล้วก็มาผสมกับ
ดูดูหนืดหนืดหนืด
หนืดหนืด
น้ำมันจากต้นไม้พอผสมกันเสร็จมันก็จะเหนียว
เหนียวหนืด
ท่านผู้ชมครับสมมติว่านี่คือตัวจักจั่นนะครับพอเราแต้มปุ๊บปั๊บปั๊บโอ้โหไม่รอดละ
ติดละ
ติดละ
อุ้ยแต่เหนียวจริงคุณผู้ชมเหนียวหนืดเลย
เหนียวเบ็ดเสร็จเดี๋ยวผู้ชมครับท่านผู้ชมครับได้ยินเสียงไหมฮะ
อะไรครับผม
ผมรู้สึกว่าจักจั่นมันอยู่ใกล้เราตรงนี้ฮะ
อ่ะไปอยากดูเหมือนกันกรรมวิธีในการหาจักจั่นมีไม้แต้มแล้วต้องได้อะไรอีกบ้างอ้าวไป
แนวพี่น้องตั้งกลุ่มคือกลุ่มผสมคือ
มอดมอดมอดขึ้นขึ้นขึ้นมาแล้วแล้วเนี่ย
อย่าสั่นติล่ะ
อย่าสั่นอย่าสั่น
โอ้ย
เปล่าเปล่า
โอ้ยพี่พี่พี่จำจำนี่นี่เห็นมันนะเห็นมันนะตัวนั้นเห็นมันนะนี่นี่
คือฟังเสียงเสร็จปุ๊บเนี่ยตาต้องดีคุณผู้ชมพอตาดีปุ๊บเล็งเล็งเห็นปุ๊บเห็นปุ๊บค่อยๆส่งไม้ขึ้นไป
หอดพอแล้ว
วิถีชาวบ้านเราแท้ๆเนี่ยถ้าได้อย่างนี้เรากินกันยังไง
เอามาแล้วก็จับแล้วก็ดึงปีกก่อนแล้วก็
เคี้ยวเลยเหรออ้าวปึ๊บปึ๊บแล้วไง
ยำกินเลย
ซึ่งอันนี้ต้องขอบอกนิดนึงว่านี่คือเป็นเรื่องของวิถีธรรมชาติธรรมชาติของเขาจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวผมไปหาอีกตัวนึงครับผม
นี่ได้ไง
ล็อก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 
ปั๊บล็อกนี่ไงมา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 เป็นไง
เดี๋ยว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 มันตก
เหนือนี่อย่างเหนือเลยเป็นไงโกศินทร์เป็นไง
คือเขาบอกว่านี่เป็นวิถีชีวิตเป็นวิธีการกินอยู่ของ
ชาวบ้านแถวนี้
ครับผมผมว่าอยากจะชิมดูว่ามันเป็นยังไง
อ้าวลองดู
นะครับผม
เคี้ยวดังกึ๊บเบาะอือหือรสชาติเป็นไง มันมันอร่อยมันมัน
ใช่
โอ้ผมว่าแยกย้ายกันจับให้มันได้เยอะๆดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะได้มาทำอาหารกินกันสักทีไป
แหมคุณผู้ชมครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่จะจับจักจั่นตัวเล็กๆบนยอดไม้สูงๆแบบนี้ซึ่งต้องใช้ความพยายามและความอดทนอย่างมากเลยทีเดียวล่ะครับแล้วคุณปูยังเล่าให้ฟังอีกว่าการจับจักจั่นนี้ยังเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคนอีสานในช่วงหน้าแล้งซึ่งราคาขายตกอยู่ประมาณตัวละ หนึ่งถึงสอง บาทและการจับจักจั่นนี้คุณปูก็เชื่อว่าจะไม่ทำให้จักจั่นสูญพันธุ์เพราะจักจั่นหนึ่งตัวจะวางไข่ขยายพันธุ์ได้กว่า หนึ่งพัน ตัวแต่การตัดไม้ทำลายป่าต่างหากล่ะครับที่จะทำให้จักจั่นลดจำนวนน้อยลงนับเป็นภูมิปัญญาของคนอีสานน่านับถือจริงๆครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ออกไปตะเวนหาวัตถุดิบมาประกอบอาหารคราวนี้เราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อย
ครับผม
อันประกอบไปด้วยแน่นอนละทอดแหกันมาปลามาทำอะไรครับ
เอามา
ลวกจิ้ม
ลวก
ลวกจิ้ม
ลวกจิ้ม
อ้โหน่าทานมากๆฮึบ ฮึบ ปลา แบบสดๆอ่ะ เจอน้ำจิ้มแบบแซ่บๆเข้าไป
ถึงรส
อร่อยมากอ่ะ อร่อยมากๆจริง ตามมาด้วยเมื่อกี้เราไปตามล่าหากันมานั่นก็คือ
จักจั่นครับ
จักรจั่น
จันนะครับผม
จักรจั่นเป็นตัวตัวแบบนี้เอามาคั่วแล้วก็นี่ทำอะไรเนี่ย
น้ำพริกครับ
คั่ว ทำน้ำพริก
โอ้น้ำพริกจักรจั่น
ครับ
อ่า
นี่รับประทานกันได้
กับมะม่วงครับเพิ่มเพิ่มรสเปรี้ยว
กับมะม่วงโอ้โห เปรี้ยวนำเลยแล้วก็มีความมันของจักรจั่น กินข้าวเหนียวเข้ากันเข้ากันผมเชื่อว่า คนที่ดูรายการตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพแต่บางคนเป็นคนอีสานผมว่าเห็นเมนูแบบนี้แล้วคิดถึงบ้านอยากกลับมารับประทานแบบนี้อยากกลับมาอยู่กับคนที่เราสนิทแล้วก็ใกล้ชิดผมถือว่าเป็นตัวแทนให้ก็แล้วกัน
ฮะ คิดถึงบ้าน แน่นอน ครับ อ่า
ในการที่จะร่วมสัมผัสบรรยากาศแบบนี้กับเรื่องราวของความเป็นอีสานรับรองว่าเต็มอิ่มอย่างแน่นอนก่อนจากกันในวันนี้
ครับ
มีอะไรหวานๆมาฝากให้ผู้ชมสักนิดหนึ่งเอาละสำหรับพวกเราทั้งหมดลาไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยคำนางดินไงงองไอ้มองทงลงเลงหัวใจเต็งบ่เก่งถึงพอดีตกปีนี้บ่มีทางจิตต่อแรงกระดักกระดอหัวใจก็บ่บาน
เอ้ย
ปีนี้นั้นหัวใจสั่นนักหนาเลี้ยวเบิ่งหน้าตาม
เอ้ย เอ้ย